สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาทำการหาไม้ฟอกอากาศนะ ที่เรามีอยู่ในบ้านนะคะ เอาไปปลูกไว้ในบ้านกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ ฝุ่นละอองมีเยอะนะ เราก็จะหาต้นไม้ที่แบบว่าสามารถปลูกในบ้านได้ แล้วก็อีกอย่างก็ช่วยฟอกอากาศด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราได้ต้นอะไรค่ะ หลังจากที่สำรวจแล้วนะคะเราก็นี่ค่ะมาจ้องอยู่แล้วนะ อันนี้เราก็ได้นี่ค่ะ ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นลิ้นมังกรซุปเปอร์บาร์นะคะอันนี้ก็เป็นตระกูลลิ้นมังกรเหมือนกัน ก็จะมีหลายแบบนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเอาลิ้นมังกรตัวนี้ และวันนี้ที่พิเศษกว่าวันอื่นก็คือ เราจะแยกโดยที่แบบว่าไม่ให้เขากลายพันธุ์นะคะ เพราะบางทีเนี่ยเราเคยทำคลิปไปหลาย ๆ คลิปเลยก็คือการตัด ตัดตัดแล้วก็เอาไปทำการปลูกการชำนะคะ เพราะว่าวิธีนั้นก็ทำได้เหมือนกัน แต่ยอดที่ออกมาใหม่เนี่ยก็คือจะมีลักษณะกลายพันธุ์คือไม่เหมือนต้นแม่เดิมนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเทคนิคมาบอกกันค่ะ และเคล็ดลับ การขยายไม่ให้กลายพันธุ์นะคะ ง่าย ๆ เลยก็คือการรอหน่อค่ะ อย่างต้นนี้นะคะจะเห็นว่ามีหน่อออกขึ้นมาแล้วอย่างตรงนี้ค่ะ ค่ะตัวนี้ ต้นแม่เขาสองต้นนะคะ อันนี้คือต้นลูกได้ลูกแล้วค่ะ พอต้นลูกใหญ่ขนาดนี้นะคะ เราทำการ ตัดเลยค่ะ คือเขาจะมีไหลอยู่ข้างล่างนะคะ ตัวนี้เนี่ย ตัดให้ลึกค่ะ เขาก็จะหลุดจากต้นแม่เองแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ เนี่ยเห็นไหลไหม พอเราตัดแล้วนะคะ ค่อยๆดึงขึ้นมาก็จะได้เป็นลักษณะต้นแบบนี้นะคะ ส่วนต้นเดิมนะคะ เราก็เก็บไว้นะคะบำรุงให้เขาออกหน่อใหม่นะ แล้วเราค่อยทำการค่อยดึงขึ้นมาใหม่ ส่วนต้นนี้นะคะ ขอบอกว่าต้นที่เราแยกออกมาแบบนี้เนี่ย จากไหลจากต้นมาแบบนี้เลยแยกหน่อมาแบบนี้ จะไม่กลายพันธุ์ค่ะ จะเป็นเหมือนต้นแม่อย่างเดิมเป๊ะเลยนะคะ เราก็จะทำการล้างรากก่อน ให้กินเกลี้ยงก่อนนะคะ แล้วก็ตัดแต่งรากที่ยาวเกินไปเนี่ยเราตัดออกได้นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นง่ายค่ะ นี่ เพราะว่ายาวเกินไปจะทำให้เราปลูกยาก นี่ประมาณนี้นะคะ วัสดุปลูกที่เราจะใช้นะคะ ในการปลูกในบ้าน เราก็จะหาง่าย ๆ เลยที่แบบว่าไม่หกเลอะเทอะเกินไปนะคะ ก็จะเป็น กาบมะพร้าวเล็กนะคะ สับ ก่อนใช้ก็อย่าลืมทำการแช่น้ำนะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็เป็นทรายแบบนี้ค่ะ เราใช้อย่างละส่วนเท่ากันค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จริงๆถ้ามีทรายอย่างเดียวสามารถใช้ทรายได้นะคะ เราจะเน้นว่าเราเนี่ยปลูกไว้ในภาชนะที่เล็กๆ อันนี้ก็คือเป็น โอ่งที่เราได้มานะ โอ่งดินเผาจะมีรูข้างล่างด้วยนะคะ แบบนี้เราหา หินหรืออะไรไปใส่รูข้างล่างค่ะ เพื่อที่ว่า เวลาเราใส่วัสดุปลูกลงไปเนี่ยจะได้ไม่ร่วงลงไปนะคะ เอากาบมะพร้าวใส่ข้างล่างบ้างนิดหน่อย เอาวัสดุปลูกของเราใส่ลงไป พอใส่ได้ประมาณกลางโอ่งนะคะ ทีนี้เอา ลิ้นมังกรของเรานะคะ ใส่ลงไป จะไปเน้นเอาไปตั้งวางแบบว่า ในบ้านหรือว่าตาม หน้าต่างก็ได้นะคะ เป็นตัวช่วยให้ ในเรื่องการฟอกอากาศค่ะ แล้วก็ยังเป็นไม้มงคลด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือลิ้นมังกร ก็เป็นซุปเปอร์บาร์ค่ะตัวนี้ เมื่อเรียบร้อยแบบนี้หาหิน เอามาโรยค่ะ ถ้าไม่มีก็หินใหญ่ๆนะคะ ใส่ลงไปเลย สำหรับการรดน้ำนะคะ ท่านผู้ชมรดน้ำสักอาทิตย์ละครั้งก็ได้เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะ ตัวนี้เลี้ยงง่าย น่าปลูกนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็รดน้ำค่ะ อันนี้เราก็จะรดน้ำนะคะ ล้างใบให้เกลี้ยง แล้วก็ล้างโอ่งที่เราใส่ด้วย ล้างหินด้วย เรียบร้อยค่ะ พอเริ่มแห้งเราก็ไปหาที่วางในบ้านได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกวิธีค่ะในการหาไม้ไปช่วยฟอกอากาศในบ้านนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็ฝุ่นผงก็เริ่มมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ ขอบอกว่าวิธีนี้เนี่ยต้นไม้ที่เราเอาไปอย่างลิ้นมังกรแบบนี้นะคะ ก็ไม่มีกลายพันธุ์แน่นอนค่ะ พอเขามีรากเยอะ หรือว่าเริ่มเต็มกระถางเราก็ทำการยก แล้วก็เอาไปปลูกลงในกระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ต้นไม้การเลี้ยงต้นไม้เนี่ยเราต้องขยันดูแลแล้วก็ขยันเปลี่ยนขยัน เปลี่ยนที่ปลูกให้เขาด้วยนะคะ พอเขาใหญ่เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ มันไม่เหมือนต้นไม้พลาสติกนะ ที่จะอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นสวยยังไงสวยอย่างนั้น มันไม่ใช่นะคะ อันนี้คือเขาเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ